วันนี้เบนตื่นมาคือเบนตั้งใจจะกินก๋วยเตี๋ยวมาก ตั้งใจจะอยู่บ้านด้วยเพราะว่าแบบฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวมานานแล้ว ก็นี่เลยจ้ะก็ได้ตื่นมาแล้วกินก๋วยเตี๋ยวจริงๆตอน สิบโมงเช้าพอเที่ยงนะคะก็กินก๋วยเตี๋ยวเป็นมื้อเที่ยงกลับมาตอนเย็นซัดเกาเหลาไปอีกหนึ่งชามคุ้มค่าป้าคงดีใจอ่ะป้าคงมีความสุขที่แบบหลานได้กินเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยตกบ่ายเบนแวะเข้าเมืองนิดหน่อยนะไปทำธุระเบนมีเอาเสื้อไปเย็บด้วยแล้วก็เข้าไปซื้อของในบิ๊กซีนิดหน่อยในระหว่างทางเบนก็แวะซื้อกาแฟอะไรเงี้ยแล้วก็ไปซื้อขนมด้วยคือหลานมันเรียนอยู่สิรินธรใช่ไหมคะตรงข้ามมันมีขนมขนมเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยหลานบอกว่ามาตรงนี้สิอร่อย ชื่อร้านว่าซาสกินะคะเออเข้าไปร้านเขาก็น่ารักนะเขาตกแต่งได้น่ารักเลยแล้วขนมคือมีหลากหลายมากเบนก็เลือกเลือกเลือกหยิบไปใช่ปะแล้วก็มีพี่คนหนึ่งน่าจะเป็นพี่เจ้าของอะเข้ามาทักทายเบนคือเบนดีใจมากเลย แล้วพี่เขายังให้คุกกี้เบนมาหนึ่งกล่องสวัสดีปีใหม่ด้วยคือน่ารักมากแล้วเบนก็ลองกินแล้วนะคือขนมพี่เขาอร่อยจริงทุกคนเบน confirm ใครที่ชอบกินขนมอะไรแบบนี้สามารถเข้าไปที่เพจของเขาได้นะเพจชื่อซาสกินะคะไปสั่งไปออเดอร์ไว้ได้ด้วยค่ะไปซื้อของเสร็จกลับมาที่บ้านเบนเห็นเด็กน้อยเล่นวอลเลย์บอลกันอยู่เบนก็เลยคิดว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เล่นนานแล้วมาฉันขอแจมซะหน่อยมาดูหน่อยสิว่าฝีมือฉันเป็นยังไงก็มาเล่นกับเด็กๆนะคะก็คือเล่นกันไปสองเซตเนาะเซตแรกเราชนะไปเซตที่สองเด็กๆก็ชนะไปนะคะสนุกสนานมากได้ใช้เวลากับเด็กแล้วคือเราก็กลับมาเป็นเด็กอีกเหมือนกันนะคิดไปคิดมาก็
คิดถึงตัวเอง
ตอนเด็กๆอะค่ะได้เล่นอะไรมากมายเลยแถวหมู่บ้านเราก็เล่นการละเล่นพื้นบ้านตลอดเย็นๆแบบนี้นี่ไปเล่นว่าวคือบรรยากาศดีมากเล่นว่าวเราวิ่งตามทุ่งนาคิดถึงคิดถึง
เป็นแบบเหมือนหมูกระทะ
ปิ้งย่าง
ไม่ใช่
หม้อ
ไม่ใช่เอ้ย มีคำว่าหม้อ
หม้อไฟ